สวัสดีครับผมน้าชาติเล่าเรื่องเรือสำราญ วันนี้กลับมาอัปเดตกันเกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารของงานเรือสำราญกันอีกแล้ว ช่วงนี้เชื่อว่าน้องๆหลายคนที่ติดตามกันมา ไม่ว่าจะทางช่องทางไหนก็ช่าง เชื่อว่าตอนนี้พวกเราน่าจะกำลังเตรียมตัวกันเพื่อที่จะสัมภาษณ์งานในเร็วๆนี้ โดยเฉพาะบริษัทแรกเลยก็คือของ CTI วันที่ 25 สิงหานี้ ซึ่งของ CTI นัดสัมภาษณ์ 25 สิงหานี้ก็จะมีของ P&O แล้วก็ Cunard ซึ่ง ตอนนี้เข้ามาถึงกระบวนการที่เรียกว่าเขา ส่งอีเมล confirm สำหรับน้องๆที่น่าจะทำ Go Video ไว้ตั้งแต่ตอนช่วงเริ่มต้น พอถึงวันนี้แสดงว่าคุณได้เข้ารอบแล้วนะ ถ้าใครได้อีเมล confirm ซึ่งตอนนี้เชื่อว่าน้องๆหลายคนก็จะต้องตื่นเต้นเตรียมตัวแล้วก็สับสนวุ่นวายกังวลหรืออะไรก็แล้วแต่ ในการที่จะไปสัมภาษณ์งาน การเตรียมตัวในการสัมภาษณ์งานจริงๆก็ได้คุยมาค่อนข้างจะหลายคลิปอยู่นะ ถ้าเกิดใครเข้ามาใหม่ๆ ลองไปเปิดย้อนดู มันมีคำถามอยู่ไม่กี่คำถามหรอกที่คุณจะต้องเตรียมตัวให้ดี ส่วนที่เหลือมันจะเป็นไหวพริบของเราว่าเราจะตอบคำถามยังไง ให้ถูกใจคนที่สัมภาษณ์งานเรา จำไว้อย่างนะ การสัมภาษณ์งานไม่ใช่ตอบอย่างที่เราอยากจะตอบ เราตอบยังไงให้เขาอยากฟัง เราต้องรู้ว่าเขาอยากฟังอะไร เขาอยากได้คนยังไง เขาอยากได้อะไรจากเรา ตรงนั้นต่างหาก ที่เราจะต้องใช้ไหวพริบของเราเอง และก็ทักษะในการสื่อสาร ซึ่งบอกว่าสำคัญที่สุด เดี๋ยวจะลงรายละเอียดกันตอนท้ายคลิปเนาะ ส่วนบริษัทที่ 2 ของ TSTC ซึ่งตอนนี้ก็มีการสัมภาษณ์ออนไลน์กันนะ เป็นเรือของบริษัท MSC ซึ่ง MSC นี้ก็ถือว่าเป็นบริษัทเรียกว่าใหญ่และก็อลังการและก็หรูหราพอสมควรเลยสำหรับตัวเรือนะ ส่วนใหญ่ทำ marketing อยู่แถวอิตาลีเพราะฉะนั้นตัวนี้ใครจะไปสมัครงานของบริษัทอะไร 1ละคุณดูเรือก่อน 2 คุณดูคุณสมบัติของคุณ เราเป็นคนเลือกเรือก่อนนะ เราเป็นคนเลือกตำแหน่งงาน เราเป็นคนเลือกเรือ แต่ท้ายที่สุดแล้ว <laughs> บริษัทเรือก็จะเลือกเราว่าเราเหมาะสมกับเขาไหม <laughs> คุณสมบัติเราได้ไหม อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะ แต่อย่างน้อยพื้นฐานเลยเราต้องเลือกเรือว่าเราชอบเรือลักษณะประมาณไหน เพราะว่าอะไรแต่ละเรือแต่ละบริษัทมี character ไม่เหมือนกัน มีเส้นทางการเดินเรือไม่เหมือนกัน มีลักษณะการทำงานที่ค่อนข้างจะไม่เหมือนกันพอสมควร เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นหน้าที่ของแต่ละคนนะ เข้ามาศึกษาเข้ามาดูว่า cruise line แต่ละ cruise line เขามี character ยังไง เขามี marketing ของเขายังไง เขามีรูปแบบการทำงานยังไง อันนี้เราจะต้องเข้ามาศึกษาดูนะ เพราะมันเป็นเขาเรียกว่า เป็นประโยชน์ของพวกเราเองอ่ะ อย่าลืมนะ เราจะต้องขึ้นไปทำงานบนเรือ 6 เดือน 8 เดือน ทำงานใช้ชีวิตอยู่กินหลับนอน 6 เดือนถึง 8 เดือนอ่ะ จะเรียกได้ว่าตัวน้าชาติเอง <laughs> น้าชาติเรียกว่าบ้านหลังที่ 2 เลยก็ว่าได้ เพราะว่าเราทำงานอยู่บนเรือ 6-8 เดือน กลับมาพักร้อนอยู่ที่บ้านเดือน 2 เดือน กลับไปทำงานอีก 6-8 เดือน บางคนสูงสุดถึง 10 เดือน เพราะฉะนั้นถ้าคุณทำงานมาสักพักหนึ่งอย่างน้าชาติเนี่ย 22 ปีแล้ว เรียกว่าเรือเป็นบ้านหลังที่ 2 เลยก็ได้นะเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องเลือกเรือที่เราอยากจะไปทำงานด้วย มาอีกบริษัทหนึ่งซึ่งก็เป็นของ TSCC เหมือนกัน แต่อันนี้จะเป็นรอบเดือนกันยานะ ซึ่งคำว่ากันยามันก็อีกแค่ไม่กี่อาทิตย์แล้วก็จะถึงกันยาแล้ว แต่ส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณปลายเดือนกันยา แสดงว่าน้องๆยังมีเวลาเตรียมตัวกันอีก 1 เดือนกว่าๆเลยนะ ถ้าบังเอิญว่าเราพลาดรอบนี้ ของเดือนกันยานี้ก็จะเป็นของ Princess อีกแล้ว Princess ตอนนี้ต้องการลูกเรือไทยเยอะมากเดี๋ยวไม่ใช่แค่ Princess บริษัทเรือทุกบริษัทต้องการลูกเรือไทย เพราะว่า เรามีคุณสมบัติเด่นๆเลยที่ต่างชาติต้องการ เช่น Service Mind ที่ทุกคนพูดกันนักพูดกันหนา ซึ่งจริงๆ แล้วก็ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรเหมือนกัน <laughs> นะ Service Mind เนี่ยมันมีอยู่ในใจของทุกคน คือมีความสุภาพ มีความอ่อนน้อม มีรอยยิ้ม แล้วก็มีความเรียกว่าเต็มใจที่จะให้บริการ คนไทยอ่ะมีเขาเรียกว่าใจรักในการบริการซะส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นข้อได้เปรียบของเรา แต่ข้อเสียก็คือว่าทักษะในการสื่อสารภาษาอังกฤษ บางส่วน เรายังด้อยกว่าชาวต่างชาติอยู่ เพราะฉะนั้นแค่ฝึกแค่พัฒนาภาษาอังกฤษให้ดีขึ้นนะ งานเรือสำราญตอบโจทย์มากสำหรับไปหลายคน ส่วนรายได้ส่วน benefit แล้วก็สิ่งต่างๆ ข้อดีข้อเสียของงานเรือน้าชาติก็ทำไว้แล้วเหมือนกัน คลิปก่อนหน้านี้เองนะ ไปเปิดย้อนดู มีหลากหลายพอสมควร ไม่ว่าจะใน TikTok หรือทาง YouTube หรือทาง Facebook แล้วแต่เลย ใครเป็นแฟนช่องทางไหนเข้าไปดู เขียนไว้เยอะพอสมควรทำไว้เยอะพอสมควร ที่เหลือเข้าไปดูเข้าไปฟังเข้าไปอ่านแค่นั้นเอง อันนี้ 3 บริษัทเรือนะที่มีเปิดรับสมัครและมีการสัมภาษณ์สดๆ ช่วงนี้ แต่ไม่ได้บอกว่าบริษัทอื่นที่ไม่ได้เปิดรับสมัครช่วงนี้ หรือว่าไม่ได้ advertising ช่วงนี้ จะไม่สามารถสมัครได้นะ จริง ๆ แล้วงานเรือสำราญเนี่ย เราสมัครได้ทุกวัน เราสมัครได้ตลอดเลย เขารับคนอย่างต่อเนื่อง ส่วนจะถึงคิวสัมภาษณ์แบบเป็นทางการวันไหนหรือยังไงอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าเขาไม่โฆษณาเขาไม่ advertise ว่าช่วงนี้มีการสัมภาษณ์ face to face เขาก็จะทำการ interview คุณออนไลน์ ซึ่งการ interview ออนไลน์ก็ไม่ได้ต่างจาก face to face เพียงแต่ว่า feeling มันไม่เหมือน บางคนอาจจะตื่นกล้อง บางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องการสื่อสาร หรือแม้กระทั่งสัญญาณอินเทอร์เน็ต หรือแม้กระทั่ง location บางคนอาจจะไม่มีห้องเงียบๆ สถานที่ที่เป็นส่วนตัว เวลาคุยไปอยู่เสียงนู่นเสียงนี่ หรือว่ามีอะไรเดินผ่านไปผ่านมา เราเลยไม่จดจ่อกับผู้สัมภาษณ์ อันนั้นทำให้เราเสียสมาธิ การสัมภาษณ์ทางออนไลน์หลายคนถ้าอุปกรณ์ไม่พร้อม สัญญาณไม่พร้อม location ไม่พร้อม คุณพลาดโอกาสไป แต่ face to face เขานั่งอยู่ในห้อง มันเป็นพื้นที่ที่เราตะเตรียมไว้ เรามีโอกาสเข้าไปนั่ง face to face เนี่ย มันไม่มีอะไรมารบกวนละ อย่างเดียวก็คือความมั่นใจของคุณแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้น face to face เลยเขาเรียกว่าน่าจะง่ายกว่าและตอบโจทย์ได้กว่า แล้วคุณสามารถรู้ได้เลยว่าคุณผ่านหรือไม่ผ่านหลังจากสัมภาษณ์เสร็จ ซึ่งการสัมภาษณ์งานโดยส่วนใหญ่นะ 3 นาที 5 นาที 7 นาทีไม่เกินนี้ แล้วแต่ตำแหน่งงานของแต่ละคน แล้วแต่ความสามารถในการสื่อสารของแต่ละคน แล้วแต่การตอบคำถาม แล้วก็แล้วแต่ interacting ที่คุณกับผู้สัมภาษณ์ทำกันได้ดีตั้งแต่ตอนเริ่มต้น ถ้ามันมีคำว่า first impression เกิดขึ้นตั้งแต่เดินเข้ามา ตั้งแต่ greeting ตั้งแต่ introduce ตัวเองแล้ว เรื่องอื่นจะไม่มี แต่ถ้าเดินเข้ามาแล้ว introduce ตัวเองยังกุกกุกกักกักอยู่ เขาอาจจะต้องพยายามเค้นหาว่าคุณสามารถพูดอะไรได้บ้าง คุณสามารถตอบคำถามเรื่องไหน คุณรู้เรื่องไหนบ้าง อันนั้นเขาจะเจาะลึกไปนิดนึง บางคนลากยาวไปจนถึง 5 นาที 7 นาทีแล้วนะ แต่บางคน 3 นาที 5 นาที รู้แล้วว่าได้งานหรือไม่ได้งาน เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ต้องเตรียมเลยนะ นอกจากความรู้ ความมั่นใจ การสื่อสาร ก็อยากจะให้กระเตื้องขึ้นมา เพราะว่าท้ายที่สุดเรากำลังจะไปทำงานกับคนต่างชาติ เรากำลังจะมาสอบสัมภาษณ์คุยกันภาษาอังกฤษกับคนต่างชาติ ซึ่งเขามาทำไม <laughs> เขามาดูว่าคุณสื่อสารได้ดีแค่ไหน เรื่องงานจริงๆ เขายังไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะ ว่าเราเก่งแค่ไหน เรามีประสบการณ์มากแค่ไหน อันนั้นเขาดูจากอะไร ดูจาก CV ของเรา ดูจากสิ่งที่เราเขียนไว้ เขาไม่สามารถรู้ได้หรอกว่าเราเขียนจริงไม่จริง แต่เวลาเขาคุยกับเราปุ๊บ เขาจะรู้ได้เลยว่าเรารู้จริงหรือไม่รู้จริง ตรงนั้นต่างหากนะ เพราะฉะนั้น skill งานเอาไว้ก่อน ทักษะในการสื่อสารต้องมาที่ 1 2. attitude ในการตอบคำถาม บ่อยครั้งหลายคำถามที่ไม่ใช่ job knowledge มันจะเป็นการถามคำถามแบบเชิงจิตวิทยา เขาจะดู reaction ของคุณ เขาจะดูคำตอบของคุณ เพราะฉะนั้นไหวพริบในการตอบคำถาม attitude ในการตอบคำถาม อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนะ อีกหนึ่งจุดที่ทุกคนจะต้องพยายามฝึกให้ได้ แล้วทีนี้ที่บอกว่าเรื่องงานไม่ค่อยสำคัญแล้วอะไรสำคัญนะ บอกแล้วคนที่มาสัมภาษณ์งานเรา เขาต้องการดูทักษะของเราก่อน ส่วน job knowledge ส่วน skill งาน you เอาไว้ไป impress หัวหน้างานบนเรือ เอาไว้ไป impress เพื่อนร่วมงาน คนกลุ่มนั้นต่างหากที่อยากรู้ว่าคุณทำอะไรได้ คุณทำอะไรเป็น วันสัมภาษณ์เขายังไม่มีโอกาส มาขุดคุณขนาดนั้นว่าคุณทำอะไรเป็น ว่าคุณทำอะไรได้ เขาแค่ถามว่าคุณรู้อะไร แล้วคุณพูดได้ดีแค่ไหนแค่นั้นเอง ย้ำนะ การสัมภาษณ์งานไม่ได้ยากขนาดนั้น ขออย่างเดียวมีความมั่นใจสื่อสารภาษาอังกฤษได้ และดึงศักยภาพของตัวเองออกมาให้ได้วันนั้น ส่วนใหญ่แล้วเวลาเราอยู่ต่อหน้าผู้สัมภาษณ์ที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ย ทุกอย่างที่อยู่ในหัวเราอะ drop ลงมาครึ่งหนึ่งแล้ว ถ้าเราขาดความมั่นใจ บางคนบอกว่ารู้นะ แต่ตอนนั้นคิดไม่ออก รู้นะ แต่พูดออกมาไม่ได้ เพราะอะไร เพราะสิ่งเดียวเลยที่เรายังขาดอยู่ คือความมั่นใจ เพราะฉะนั้นฝึกพูดกับตัวเองให้เยอะ ฝึกพูดกับเพื่อนให้เยอะ ฝึกเล่าเรื่อง knowledge ต่างๆ ออกมาเป็นภาษาอังกฤษ ต่อหน้าตัวเอง ต่อหน้ากระจก หรือแม้กระทั่งพูดต่อหน้าเพื่อน ยิ่งเราพูดออกมาเท่าไหร่ ยิ่งเราพูดออกมาบ่อยเท่าไหร่ มันจะเป็นธรรมชาติ มันจะ flow มากขึ้นเท่านั้น เพราะฉะนั้นอย่าอ่านอย่าจำเป็นภาษาไทยนะ อันนี้เคยสอนมาหลายรุ่นแล้ว Think in English all the time เราจะต้องคิดเป็นภาษาอังกฤษ เพราะว่ากระบวนการคิดตรงนี้สมองจดจำเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษ แล้วเวลาเราคิดถึงมัน มันจะไหลออกมาเป็นภาษาอังกฤษได้ง่ายๆเลย แต่ถ้าเราอ่านเราจำเป็นภาษาไทย เวลาเราคิดมันออกมาเป็นภาษาไทยก่อน แล้วค่อยไป translate เป็นภาษาอังกฤษ แล้วค่อยมาถึงการพูด มันเลยเกิดการ delay ของ message แล้วทีนี้ delay ไม่พอจำอย่างนี้แปลอีกอย่าง พูดอีกอย่าง มันเลยไม่ค่อยจะ <laughs> เป็นเรื่องราวหรือคำตอบที่ถูกต้องสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นคิดเป็นภาษาอังกฤษได้แล้วนะ แล้วการคิดเป็นภาษาอังกฤษ มันจะช่วยทำให้สมองเรามีความสามารถในการรับรู้จดจำภาษาอังกฤษได้ดีขึ้น เห็นอะไรเข้ามาปุ๊บมันจะเกิดความคุ้นเคย อันนั้นแหละสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำตามให้ได้นะ อ่ะวันนี้คร่าวๆแค่นี้แหละ อันดับแรกเลยอยากจะมาเตือนเรื่องเตรียมตัวสำหรับ interview วันที่ 25 สิงหาคมนี้ แล้วก็ระหว่างนี้ก็คือ MSC ก็มีอยู่นะสัมภาษณ์ออนไลน์ ซึ่งเขาก็เปิดมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่เป็นการสัมภาษณ์ออนไลน์นะ ส่งเรซูเม่ส่ง CV ไปตามอีเมลที่เขาแจ้งไว้ แล้วเดือนกันยาก็คือของ Princess กลับมาอีกแล้ว ซึ่งตอนนี้ลูกเรือ Princess ก็ทยอยลงเรือกันเยอะพอสมควรแล้ว ทั้งเด็กเก่าทั้งเด็กใหม่ เฮ้ยไม่ใช่สิ คนที่อยู่มาก่อนไม่น่าจะเด็กแล้ว เป็นผู้ใหญ่กันหมดแล้ว <laughs> แล้วก็น้องๆที่กำลังเตรียมตัวไปซึ่งรวมถึงนักเรียนที่โรงเรียนน้าชาติเอง ก็เตรียมตัวไป Princess กันหลายคนแล้ว เพราะฉะนั้น เอาใจช่วยทุกคนนะ ถ้ามีคำถามมีข้อสงสัยอะไรอยากรู้เกี่ยวกับการเตรียมตัว แม้กระทั่งเตรียมตัวสัมภาษณ์ เตรียมตัวไปทำงาน การทำงาน ทุกอย่างที่อาจจะทำไว้แล้วหรือยังไม่ได้ทำ ถ้าถามมาอันไหนทำไว้แล้วจะส่งลิงก์ไปให้เข้าไปดู แต่ถ้าถามมายังไม่เคยทำยังไม่เคยพูดอ่ะเดี๋ยวเราจะได้ทำให้ ตอนนี้ก็ยังติดค้างน้องๆไว้หลายคลิปอยู่นะ เพราะว่าตอนนี้ยุ่งพอสมควรอ่ะแต่เดี๋ยวจะทยอยกลับมาให้ได้ทุกอาทิตย์ โอเคครับผม ยังไงก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามกัน สวัสดีครับผม